สวัสดีครับ ผมนายประณิธาน พรมจันทร์นักศึกษาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ปวส.2 นะครับ นี้ผมจะมาสาธิตการต่อวงจร ควบคุมความเร็วมอเตอร์แบบปรับค่าได้ ผ่าน Transistor เบอร์ BD139 กับ BC547 นะครับ ผ่านบอร์ด Arduino นะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์ ที่เราจะ ต่อกันนะครับ หนึ่งนะครับ บอร์ด Arduino นะครับ ก็มีสาย jumper นะครับ แล้วก็ protoboard ครับ แล้วก็มี VR นะครับ volume นะครับ หรือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ แล้วก็มีสาย USB นะครับ ไว้ส่งข้อมูลมา Arduino นะครับ
ความเรียบร้อยสายไฟน้ำจำนวน
แล้วก็มี มอเตอร์นะครับหนึ่งอัน แล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับหนึ่งเครื่อง อันนี้ก็เป็นชุดทดลองนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาประยุกต์ใส่คลิปนี้นะครับ ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ
เองว่าต่อยากไหม
นี่นะครับ แล้วก็มาดู วงจรกันก่อนนะครับ นี่นะครับวงจร
เราให้เป็นไปคิดทำไม
นี่นะครับวงจรครับ
หรือนักกีฬานักร้อง
นี่ครับ
เขาฝึกกันนะ
เราสลับแค่แดงกับน้ำตาลตรงนี้นะครับ ที่แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูโค้ดนะครับ นี่โค้ดของเรานะครับ เขียนใส่สมุดนะครับ แล้วเราก็เขียนใส่โน้ตบุ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูการต่อวงจรกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เอาแบบไว้ข้างๆนะครับจะได้ต่อง่ายๆนะครับ เช็คดูกัน นี่นะครับ
ก่อนวางเรียงไว้พรุ่งนี้มาทำแต่เช้าก็ได้เลย
ขา7นะครับของ ขา7ของ Arduino นะครับ เข้าที่ขาแรกของ เข้าที่ Q0 ของ ชุดทดลองนะครับ ต่อไปเป็นขา9ของ Arduino นะครับ เข้าที่ Q1 ของชุดทดลองนะครับ ต่อไปเป็น ขา10ของ Arduino นะครับ เข้า Q2 ของชุดทดลองนะครับ ต่อไปเป็น ขาที่11ของ Arduino นะครับ เข้าที่ Q3 ของชุดทดลองนะครับ
ใส่ลงนี้
นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ
เราไปแยกทำไมอ่ะมันเป็น
สี่ตัวครบแล้วนะครับ โดยผมจะมาต่อกาวนะครับ
ใส่นี้
นี่นะครับกาวของ Arduino นะครับ ต่อมาไว้ตรงนี้นะครับ
หาย
ไปเชื่อมกับ volume อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะมาต่อ volume กันนะครับ อันนี้จะเป็นขา Data นะครับ Data ขานี้จะเข้า A0 นะครับ คลิกเข้าเลยนะครับ A0 ตรงนี้นะครับ ส่วนขากลางนะครับ เข้าบวก5โวลต์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ เสียบเข้ากาวนะครับ แล้วเราก็ พ่วงกาวนะครับ มาเข้ากับวงจร เข้ากับชุดทดลองเรานะครับ
ช่างแม่งโฟกัสโฟกัสช่างมัน
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น ต่อมอเตอร์นะครับ ต่อมอเตอร์ นี่นะครับ
กล้องแม่งไม่โฟกัส
มีกี่สายครับ
นี่คือสายนะครับ น้ำตาล ส้ม เหลือง แดงนะครับ
เป็นสามหนึ่ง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 
วงจรนี้เราจะเอาน้ำตาลขึ้น ตัวแรกเป็นตัวแรกนะครับ
ต่อไป
นี่นะครับ น้ำตาลเป็นตัวแรกนะครับ เข้า A นะครับ
เรียบร้อยนะ ครับ มาแต่เช้านะ
เข้า A นะครับ ตรงนี้นะครับ
หัวมึงบังวะ
กระจอกไอ้เหี้ย
ต่อไปเป็นส้มนะครับ
เครื่องราคาเท่ากับกู
ส้มเข้า B นะครับ นี่นะครับ สายสีส้มนะครับ ดูตามเส้นเล็กๆนะครับ ข้างล่างนะครับ
หนักอย่างนี้ว่า เราจะอยู่หรือเปล่า
แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ
ไม่เห็นจอเลย
เสียบเบาๆพอนะครับ เดี๋ยวเสียบแรงนะมันพังนะครับ
ไอ้ หลา
เอ้ยพูดอะไรนี่
วงจร
รอ
ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ สีเหลือง
เอกสารมันเรียกเขารอ
เข้า C ของชุดทดลองนะครับ
ด้วย
มา C
ตัวจับมา
นี่นะครับ
โอเคเลยวะ
ประมาณนี้ครับ ต่อไปคำสุดท้ายนะครับ สีแดงครับ เข้าดีครับ
โอ้ เห็นเหรอ ก็มองเห็นเนี่ยยังอยู่ตัวเลย
มานี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ
ที่มึงตั้ง A B G A
วัสดุกำลังมาประเทศไทยครับพี่ โอเคพี่ ล็อตแจกเลยนะพี่ กำลังมาประเทศไทยพี่นะพี่ อีกน่าจะอาทิตย์หน้าพี่
ต่อไปเป็น ขากาวของ มอเตอร์นะครับ ขากาวนะครับลืมเขียนขากาวไว้นะครับ ขากาว
จากการละ
ออกกลับมา
ก็เข้ากับกาววงจรนะครับนี่นะครับ กาวของวงจรผมต่อมาเป็นสายอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวกูไปกินน้ำก็ได้
ก็ พันหากันนะครับ
เบิดแล้ว มากินเบิดแล้ว
ประมาณนี้ครับ
มึงกินน้ำมาไหนน่ะ
<laughs> มันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมลืมแนะนำไปนะครับอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ครับการต่อวงจรเราครับ ต่อไปมาดูโค้ดนะครับ โค้ด นี่คุณบ้านคุณอย่าบอกสิ นี่นะครับ นี่เป็นคำสั่งโค้ดนะครับ
แค่ได้รักเธอ
Stepper นะครับ
ก็ดี
S
แค่ไหน
อันนี้นี่นะครับ <coughs> เป็น stepper
พ ยายามมี
ไปใช้ volume นะครับนี่คือเราใส่ที่ขา 7ขา9
นานเท่าไรโอ้
10 11นะครับ
โอ้เว้ย
อันนี้
มีหัวเหม็นเหรอ
นี่นะครับ ลูป
สีใช่ราตี
หัวเหม็นเหรอ
ส่วนเซนเซอร์ของ volume นะครับ
มึงสระผมมาเลย
กูไม่ได้ใส่ยิ้มหัว
นี่จะบอกกันให้ไหม เซนเซอร์ของ volume นะครับเราใช้ที่ A0 นะครับตัวนี้นะครับ
โน
ส่วนตัวนี้นะครับเรา ตั้งความเร็วไว้ที่50นะครับ
นกเจ้าบิน
ครับก็มีเท่านี้นะครับโค้ดเราครับเรามาทดสอบโค้ดกันนะครับว่ามันถูกไหม <coughs> ถูกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบสาย Arduino ก่อนนะครับ ลืมเสียบนะครับเมื่อกี้ เสียบเข้าไปเลยนะครับ
บลพี
แล้วก็ นี่นะครับปึ๊บ มานี้ครับ เสียบเข้าไปเลย
เยี่ยมกันเนี่ยไอซีเราพัง
ต่อไปมาส่งโค้ดกันนะครับ เราหาบอร์ดไปเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ Arduino Uno แล้วก็คอม7นะครับนี่นะครับสำหรับบอร์ดมัน ส่งมาเลยครับ ส่งเสร็จ แล้วนะครับนี่นะครับ หน้าตาออกมาไฟจะติดอย่างนี้ครับแล้วก็มาเสียบ ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับเข้ากับวงจรครับไฟ5โวลต์ครับ นี่นะครับ มานี้นะครับแล้วก็จะมา หมุน volume นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวจำดิเดี๋ยวพูดอะ
เราส่งโค้ดไปแล้วครับ นี่ก็จะหมุนนะครับ นี่เราจะมา
เปลี่ยนมาเปลี่ยน
ปรับ volume นะครับตัวนั้นปรับอะไรครับหมุนจนสุดเลยนะครับ นี่อันนี้คือ50นะครับเราตั้งไว้ที่50นะครับต่อไปเรามาตั้งเป็น100นะครับ
เนี่ย ดูแบบนี้
ส่งมา
จะส่งโค้ดครับผม
ถูก
ดูที่นี่ดูที่นี่
ส่งโค้ดมาแล้วนะครับ
E มา E ไหม
เนี่ยจะหยุด
หยุดนะครับ
เร็วขึ้นไหม
อันนี้คือ
ครับ
ช้าสุดนะครับ
E ลูกศรนี่คือ E
ของ 100 นะครับ
ดูความแตกต่างนะครับ
ต่อไปมาดูเร็วสุดนะครับ เร็วสุดของ100นะครับ
ดูเขียน C ทำไมลบออก
นี่นะครับความแตกต่างระหว่าง100กับ50นะครับ เราตั้ง ค่าเซ็นเซอร์ไว้นะครับ volume นะครับ
แบบยังไม่เป็นเนี่ยจะไปจบได้ไม่ได้นะ
ครับ ครับวงจรก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวงจร ควบคุมความเร็วมอเตอร์แบบปรับค่าได้นะครับผมก็ขอขอบคุณ
หัวลูกศรเนี่ย E นะ
นายศรีชัยรุ่งราตรีนะครับ ที่ถ่ายคลิป
E คืออะไรอ่ะ
ให้นะครับ ผมก็ขอบคุณอาจารย์วิศาสตร์ปุญญานะครับ
E คืออิเล็กตรอน
ให้ความรู้เกี่ยวกับวงจร
วิ่งลงตามลูกศร
แล้วก็ โค้ดนะครับ ผมก็ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
เอา